คุณแอนจักรพงษ์ครับโพสต์ใน Facebook บอกว่าสืบเนื่องจากเหตุการณ์ที่มีบริษัททัวร์บริษัทจำกัดไทยเดสติเนชั่นเนี่ยได้แถลงว่าถูกบมจ. JKN ไม่ชำระค่าบริการจากความร่วมมือทางธุรกิจนั้นทาง JKN ขอยืนยันว่าเป็นข่าวเท็จและขอฟ้องร้องกลับ บจก.ไทยเดสติเนชั่นในข้อหาหมิ่นประมาทเป็นจำนวนเงิน10ล้านบาท โดยผู้บริหารผู้ดูแลรายละเอียดสัญญาและผลประโยชน์กับบริษัททัวร์ดังกล่าวในช่วงเวลานั้นคือดร.องอาจ สิงห์ลำพอง นางสาวอรรวีแตงมีแสงและนางสาวมินทิตาขาวคำครับโดยทั้ง3ท่านเนี่ยได้มีการลาออกจากบริษัทในช่วงเวลาใกล้เคียงกันและเป็นผู้ที่ดูแลผลประโยชน์โปรเจกต์ดังกล่าวทั้งสิ้น ทางบริษัทจึงขออนุญาตเชิญผู้บริหารและคณะทำงานทั้ง3ท่านในช่วงเวลานั้นเข้าให้การณสถานีตำรวจ และที่ศาลในฐานะพยานและผู้รับผิดชอบโครงการดังกล่าวโดยเฉพาะดร.องอาจผู้ซึ่งเป็นคนเชิญบริษัททัวร์ที่ชื่อว่าบจก.ไทยเดสติเนชั่นเนี่ยเข้ามาร่วมมือกับทาง JKN ตั้งแต่โครงการจุดๆขอบคุณ Space Bar ที่นำเสนอข่าวสู่สาธารณะจึงเปิดโอกาสให้ JKN สามารถนำเสนอข้อเท็จจริงต่อประชาชนได้ค่ะ ขออนุญาตเริ่มกวาดล้างและดำเนินคดีความกับ Fake News ทุกที่นะคะขอบคุณค่ะ